ทางด้านของเพาะกายไทยก็บรรลุเป้าหมายนะคะคว้ามา2เหรียญทองในศึกเพาะกายชิงแชมป์โลกที่ประเทศเกาหลีใต้ค่ะ การแข่งขันกีฬาเพาะกายและฟิตเนสชิงแชมป์โลกครั้งที่ 14 ที่เมืองคังวอนประเทศเกาหลีใต้ในวันแรกค่ะทัพนักกีฬาไทยประเดิมคว้ามา2เหรียญทอง2เหรียญเงิน1เหรียญทองแดงเหรียญทองแรกนี่มาจากแชมป์โลกชาวไทยนะคะวันชัยกาญจนพิมายเจ้าของตำแหน่งแชมป์เอเชีย 13 สมัยแล้วก็เป็นแชมป์โลก 9 สมัยคว้าเหรียญทองในประเภทฟิตเนสฟิสิกส์ชายรุ่นความสูงไม่เกิน 170 เซนติเมตรก็เป็นการคว้าแชมป์โลกสมัยที่ 10 ของตัวเองด้วยส่วนเหรียญทองที่ 2 มาจากกันติชาศรีจันทร์ในประเภทฟิตเนสหญิงเยาวชนรุ่นอายุไม่เกิน 21 ปี ซึ่งจินตรามนทวีเมธีโชตินักกีฬาของไทยอีกคนคว้าเหรียญเงินในประเภทนี้ได้ค่ะขณะที่อีกหนึ่งเหรียญเงินได้จากสายใจสู่สุมแก้วในประเภทโมเดลฟิสิกส์หญิงรุ่นเยาวชนอายุไม่เกิน 21 ปีและสิริพรสอนช่วยคว้าเหรียญทองแดงในประเภทฟิตเนสหญิงรุ่นความสูงไม่เกิน 165 เซนติเมตร สรุปผลงานโดยรวมนะคะนักกีฬาไทยคว้ามาทั้งหมด 2 เหรียญทอง 2 เหรียญเงิน 2 เหรียญทองแดงจากที่ส่งนักกีฬาเข้าร่วมการแข่งขัน 6 คนถือว่าบรรลุผลงานตามเป้าหมายค่ะ